Birthday Porsche ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห โอ้ คืออะไรปอเช่
รถ
คือเอาไว้
เฮ้ย
เฮ้ยมองไม่เห็นน่ะ
Bm and Porsche
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันอีกแล้วครับ
Happy birthday
Happy Birthday ของใครเอ่ย
Porsche
ปอเช่ครบกี่ขวบ
ขวบ
เจ็ดขวบแล้วนะปีนี้นี่ เราเตรียมเค้กวันเกิดนะทำไมมีเค้กสีแชมพูมาด้วยอะ
สาวน้อยเลือกให้
ใครเป็นคนเลือก ตะกี้ทุกคนได้ยินไหมครับ นี่คือ น้องสาวสุดที่รักของพวกเรา <laughs> นี่วันนี้เราจะมาฉลองวันเกิด happy birthday ให้น้องปอร์เช่ครบเจ็ดขวบนะครับ นี่มีเค้กสองอันเลยนี่เค้กปอร์เช่นะแล้วเบลลี่ไปเลือกด้วยอยากอยากได้เค้กมาเป่าด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่อันนี้เป็นเทียนเจ็ดขวบนะครับแล้วด้านหลังเป็นของขวัญวันเกิด กระดาษ กระดาษกระดาษเหมือนกันหมดเลยนะเพราะว่าใช้ อ่าแพ็คเดียวกันหมดเลย
ใช่
เออน้อยอะไรเยอะแล้วของเล่นเต็มบ้านนะหนูอะ
นี่ หนึ่งสองสามสี่
สี่แล้วไงพอแล้วเอาแค่นี้พอแล้วแล้วดูมีแต่กล่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
มานั่งลูก
มานั่งเลยดีกว่าครับเดี๋ยวตามธรรมเนียมเราเดี๋ยวเราจะมา
จะได้กินเอ๊ะจะได้กินเค้ก
อ่าร้องเพลง Happy Birthday ให้น้องปอเช่กันนะครับปีนี้ครบเจ็ดขวบแล้วนะ
อยากจะกิน อยากจะกินใบไม้อะ
ใบไม้เลยเหรอมามาเดี๋ยวเรามาปักเทียนเค้กวันเกิดแล้วเรามาร้องเพลงกันเลยครับ
ใบไม้
มาเดี๋ยวก่อนจะร้องเพลงให้ปอเช่เป็นคนปักเทียนนะนี่ ตัวเลขเลยครับเจ็ดขวบ ปักนี่ปักตรงนี้ครับโล่งๆอ่า
ไหน โอ้อยากเอาบ้านน่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเบลลี่เบลลี่ปักอันนี้นี่เทียนนี้
โอ้
แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย
นี่
ฮะ
สติ๊กแมน
stickman อันนี้คือกำลังฮิตกันเหรอครับหรืออะไรครับ
เขานอนอยู่
เขากำลังเล่นกันอยู่ครับ
โอ้โห ดูดิ
นี่นอนอยู่
มีหลายตัวเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาปักอันนี้แล้วก็มาร้องเพลง Happy Birthday กันแล้วครับผม
ได้
Happy Birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Porsche. Happy birthday, Porsche. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Porsche.
Happy Birthday
Birthday, Porsche. Happy Birthday Happy birthday Happy birthday
นี่วันนี้ปอร์เช่ครบเจ็ดขวบแล้วนะ
ครับ
เป็นเด็กดีป่ะครับ
จะเด็กเป่าเลยอ่ะดี
เด็กดีเปล่า
เด็กดีไหม
ดีมากเลย
ดีมากจริงหรือเปล่าต้องเป็นเด็กดีนะเชื่อฟังป๊าป๊าหม่าม้านะ
เป่าเลยนะ
ตั้งใจเรียนด้วยนะโอเคไหม
อ่ะ
หม่าม้าจะอวยพรอะไรให้ไหมครับ
เป่า
อ๋อไม่ดื้อไม่ซนสุขภาพแข็งแรงจ้ะลูก
อธิษฐานอะไรไหมครับ
อธิษฐานหน่อยลูก
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีหรอ <laughs>
เป่าเลยนะ ขอให้ปอเช่
ฮะ
เป่าเป่า
สุขภาพแข็งแรงมี
อ่า
มีกล้ามเป็นสิบมัดร้อยมัด
ให้ปอร์เช่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงไงโอัเคไหม
คร บ โอเคไหมครับ
อ่าเดี๋ยวปอร์เช่เป่านี้ของปอร์เช่นะเบลลี่เป่านี้
เฮ้ย
หนึ
โอ้ลูกเปล่าลูกเปล่าสองสาม
่งสองสาม เฮ้ นี่ตอนนี้เราร้อง Happy Birthday ให้น้องปอร์เช่ครบเจ็ดขวบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และเราเพิ่งกินข้าวเย็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ คงกินเค้กเนี่ยไม่ไหวครับโอ้โหใหญ่เยอะด้วยเนี่ยสองอันเลยของปอร์เช่เบลลี่เลย
ครับ
เลยเดี๋ยวเราเอาเค้กไปเก็บก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันครับ
แกะของขวัญ
แกะคนเล่น
แกะของขวัญกันนะไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอะไรบ้างนะปีนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราเอาเค้กไปเก็บแล้วก็ให้น้องมาแกะของขวัญกันดูนะครับผม
ครับผม
ดูกันเลย
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะของขวัญกันเลยครับเริ่มจากกล่องไหนก่อนครับปอร์เช่
นี่
นี่อันนี้ของใครให้มาครับรู้หรือเปล่า
ของ
พี่พึ่ง
ป้าพึ่ง
น้องปลาพึ่ง
<laughs> ปอร์เช่ต้องเรียกป้าพึ่งแล้ว
อ่ะ แกะไหวไหม
ดูมาลุ้นด้วยกันครับว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นสมุดจดบันทึกการเรียนการสอนของปอร์เช่ดีป่ะ
อืม
ผ้าห่ม ปลอกหมอน
ก่อนนี้สอง
ใช่ป่ะเฮ้ยโอ้โหกั่ปตันด้วยหมดยัง
นี
หมดแล้ว
มีอีกไหมหมดแล้วค่ะ
ไหนขอดูหน่อยครับ
กันมาเวลอ่ะลูก
นี่กัปตันกับไอออนแมนนะ อ๋อเป็นกล่องดินสอนะครับปอร์เช่เอาไว้ไปโรงเรียนได้นะ
อะไร
ขอบคุณยังครับ
ทำครับครับ
อืมมาต่อไปกล่องนี้ของใครเอ่ย
แย่
พี่แก้มอุ้ยพี่แก้มใจดีซื้อของขวัญมาให้ด้วยนะมาแกะเลยครับผม
แกะเลยนะ โอเคเอาเลย
เออ
ช่วยกันช่วยกัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห
ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยยะ
เออ
<laughs> ลุ้นลุ้น
ใคร
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็น
เฮ้ย
ไม่ที่แกะมันอยู่นี่
เอามาต้องเปิดเพิ่มครับ
โอเค
นี่ของพี่แก้มนะ
สัตว์อะไรมาเนี่ย
เออคืออะไรครับ
โอ้หลัง
อืมให้เฮียเช่เป็นคนแกะนะคะเอาเฮียเช่มา
ลุ้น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 เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเป็นรถเหรอ
ไดโนเสาร์โอ้โห
เฮ้ยรถยักษ์
ไดโนเสาร์ นั่นแหละมองไม่เห็นน่ะ
ต้องแกะอีกครับมันมีอีกชั้นหนึ่ง
แล้วมามาแกะลูก
ระวังอย่าเอามือเข้ามานะ
ฮะ
นี
เฮ้ย นี่มันรถขังไดโนเสาร์หรือเปล่า
่
รถขังไดโนเสาร์โอ้มีไดโนเสาร์ด้วย
โอ
มี
มีไข่ด้วย
้
ไข่ด้วย
นะ
มีไข่ด้วย
นี่มันสามเขานี่ใช่ไหม
ใช่
นี่ไดโนเสาร์ครับ animal ว้าว โหนี่มันรถขังไดโนเสาร์ชัดๆเลย
ว้าว
นี่พี่แก้มรู้นะบ้านเราเล่นไดโนเสาร์กันนะครับ โอเคต่อไปเหลือ โอ้โหนี่กล่องนี้ยาวได้ใจเลยนะ
เอาเลยป่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ทำไมทำไมดูตื่นเต้นจังกล่องเนี้ย พอเช่ลืมอะไรหรือเปล่าตะเกีย
เฮ้ยสีดำๆอ่ะ
สีดำดำ
พอเช่ลืมลืมขอบคุณใครเปล่า
ลงมา
พอเช่ไม่สนใจแล้วครับ
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ใจเย็นเย็นเย็น เอาแล้วก็มือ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังมือ เฮ้ยมาม่าสั่งนมมาให้น่ะ
นี่ไง
ใช่เปล่า
ไม่ไม่ใช่พี่
โอ้ คืออะไรปอเช่
รถ
รถอะไรอ่ะ
แลมโบกินี่
โอ้แลมโบกินี่เลยเหรอ ไม่รถคันใหญ่จังอ่ะ
มามาช่วยไหมลูกมามาช่วยนะ
ไหนขอดูด้านหน้าหน่อย
อ่ะ
ขอดูหน่อยครับโอ้โห
อืม
แลมโบกินี่เลยอ่ะนี่มันรถบังคับเหรอครับ
ใช่
อือหือ
อันนี้เปิดทำไม
คัน โอ้ยโหอย่างนี้ของป๊าป๊าไม่ต้องเอาแล้วแหละ หมาม่าจัดคันบิ๊กใหญ่อย่างนี้ให้เลยอ่ะปอเช่
ของป๊าป๊าให้แกะป่ะ
แกะ
ดูดิหมาม่าจัดคันแลมโบกินี่สุด อือหือ มันใหญ่มากเลยนะครับพี่น้อง นี่มันขนาดเท่าไหร่มีบอกไหมพี่เบม
พี่เบียร์มีบอกไหม
ตรงนี้
นี่ไงนี่ไงขนาดโอ้ยหนึ่งต่อสิบสองเลยนะ เนี่ยหนึ่งต่อสิบสองทำไมหมาม่าไม่เอาหนึ่งต่อหนึ่งเลยอะ
นี่ไง
ตอนหนึ่งตัวใหญ่เท่าไหร่อะครับ
หนึ่งต่อหนึ่งก็คือคันจริงแล้ว
โอ้โห นี่มันมาซื้อหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ยเขามีบอกขนาดนะความยาวโอ้โหสี่ร้อยสิบห้านะครับมิลลิเมตรก็ประมาณสี่สิบเซนเลย นี่ความสูงความกว้าง
เบลลี่ลองดู
เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยมาแกะไหม
ใครตีตัวหนูอ่ะ
เนี่ย
ทำไมใครตีตัวหนู
มามา
ไปเดี๋ยวเราแกะ
ทำไมอ่ะ
แกะอันนู้นอีกอันนึงเหลืออีกกล่องนึงหรือว่าไม่ต้องแกะแล้วไม่ต้องเอาแล้ว
น่ะ
ได้คันนี้พอแล้ว ฮะไม่ดีเหรอ อ่าเดี๋ยวให้แกะอีกกล่องนึง มาของสุดท้ายแล้วครับกล่องเบลุ่มเลยป๊าป๊าชอบแบบจัดใหญ่ๆหนักๆเออใส่ปูนเข้าไป
หนักหนัก ก้อนหินเยอะๆ
โอเคมาแกะเลยครับผม
แข็งมากเลย
เออใหญ่มากเลยใหญ่กว่าตัวเบลลี่
อ่ะ นะลองดู
แกะดีๆนะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะครับ
อะไร อ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเป็นกล่อง Jurassic World ได้ไงเนี่ยป๊าไม่ได้สั่งมานะอย่างเงี้ย ผมมาไปเอาอะไรมาแพ็คให้เนี่ย
เฮ้ยไม่เอาไดโนเสาร์นะ
ไดโนเสาร์ไม่เอาหรอ มีเต็มบ้านแล้วใช่ไหม แล้วนี่คืออะไรมาลุ้นกันครับนี่ตะกี้เราแกะชั้นนอกออกแล้วนะ
ใช่
นี่เป็นกล่องชั้นในแล้วครับ
อืม
ใหญ่มากครับ นี่มันจะเป็นสามบล็อกนะหนึ่งสองบล็อกอันนี้บล็อกใหญ่แล้วก็สาม เดี๋ยวเราแกะบล็อกใหญ่ดูก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมัน
อ่ะ เบียร์
มันจะเหมือนกันไง
อุ้มลง
เพียงแต่ว่าบล็อกใหญ่อ่ะเขาทำมาให้แล้ว
ในนี้มีเหรอ
มีครับ
เออ
คืออะไรเยอะมาก
อะไร
ออกเอาตัวนี้ก่อน
เฮ้ยอยากขึ้น
ไม่รู้จะชอบหรือเปล่า
ชอบไหมพอเช่
ปอเช่คิดว่าเป็นอะไรครับ
เป็นไม่รู้
คิดว่าเป็นอะไรครับพี่น้อง
ไม่รู้ คิดว่าเป็น Skibidi Toilet
ใช่เหรอ ไหนเบลลี่ร้องให้ฟังหน่อยร้องยังไง
เบอร์ Skibidi
จอจี
ร้องยังไง Skibidi
จอจีจอจีจอจีจอ
ที่เบลลี่ชอบร้องไง
Skibidi ดมดมดมเย่เย่ Skibidi ดมดม
นี่
ดีดี
ดี แค่มัน Skibidi Toilet ละ
<laughs>
แยกมือค่ะ
อะ ก่อนมาเนาะ อะไรอ่ะ
อืมคืออะไร
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ยมองไม่เห็นน่ะ <laughs> เฮ้ยมันคืออะไรบอเช่รู้เปล่า
คืออะไรลูก
มันคือที่จอดรถ
ที่จอดรถ
อ่ามันคือโรงจอดรถนะครับ โรงจอดรถขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งต่อยี่สิบสี่นะ
อ่าอันนี้คือ
มันจะมีไฟด้วยนะนี่ แอล อี ดี ครับ Parking Garage จอดได้หกคันและสองกล่องเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับแต่ว่าแค่คนละลาย มันต้องมาประกอบอันนี้คือเขามาประกอบมาให้แล้วชุดหนึ่ง
อืม
นี่ปอร์เช่เดี๋ยวปอร์เช่เอารถที่มีของเรามีอยู่เอามาใส่ได้เลยครับ นี่ลงจอดรถครับปอร์เช่ไปเอารถมาทดลองใส่นะ เดี๋ยวมีอีกสองอันนะครับอีกสองโรงเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะปอร์เช่ดีป่ะ อ่ามารีวิวพร้อมกันกับพี่เบียมกับน้องเบลลี่นะเนี่ยมันจะมีสองอันเรายังไม่ได้ประกอบเดี๋ยวเราค่อยมาแกะอีกทีหนึ่งนี่วันนี้ก็เป็นวันเกิด ของน้องปอร์เช่ครบเจ็ดขวบนะครับนี่ของขวัญวันเกิดนะของเล่นเต็มบ้านอีกแล้วปอร์เช่โอเคเดี๋ยววันนี้พวกเราก็
ได้ด้วย
ขอตัวลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่เพราะว่าดึกแล้วนะมาฉลองวันเกิดให้น้องปอร์เช่ดึกเลยโอเคเดี๋ยววันนี้พวกเราขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง บี เอ็ม แอนด์ Porsche ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย